วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ พวกเราจะได้ ปฏิบัติ แต่เรามาปฏิบัติ ด้วยระยะเวลาอันสั้น ก็ขอให้ได้หลักการปฏิบัติ หลักปฏิบัติก็คือว่า หลักของศีลสมาธิปัญญา หรือจะเรียกว่าหลักสติของ ปัญญา หรือจะเรียกว่าหลักของ สติรู้รักษากายสติรู้รักษาจิต หรือจะเรียกว่าการที่เรารักษาจิตของเราให้ได้อยู่ตลอดเวลา รักษาจิตให้เป็นกลาง อะไรกระทบ ด้วยคำพูดด้วยสายตา ด้วยกลิ่น ด้วยการลิ้มรสด้วยการสัมผัส ให้กลับมารักษาใจของเราให้เป็นกลางกลาง เพื่อหลักปฏิบัติ มีแค่นี้ หรือว่าเป็นหลักของศาสนาพุทธก็ได้ เราจะไม่ ทำชั่ว ทุกประการ เราจะสร้างแต่ความดีท้ายสุดรักษา จิตของเรา นะ ก็คือการที่เราได้ปฏิบัติ แนวสติปัฏฐานสี่ รักษากาย รักษาวาจารักษาใจ เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ภายนอก เป็นของหยาบ กายเวทนาจิตธรรม มีสติรู้อยู่ที่กาย เดินก็รู้ทำอะไรก็รู้ มีสติรู้ถึงระลึกรู้ถึงเวทนา ความเจ็บความปวดความเมื่อยความเพลีย ก็รู้ มีสติรู้ที่จิต จิตคิดนึกปรุงแต่ง จิตเกิดอารมณ์ธรรมอารมณ์ต่างๆก็รู้ ส่วนธรรมานุปัสสนานั้น ถ้าของหยาบก็มองทุกอย่างเห็นเป็นธรรมดา กายไหวก็เห็นเป็นธรรมดาของกายว่ามันเกิดแล้วก็ดับ เวทนาก็เช่นเดียวกัน จิตตาหมายถึงว่า <coughs> จิตคิดนึกปรุงแต่ง จะด้วยตั้งใจคิดหรือไม่ตั้งใจคิด ก็รู้เห็นถึงความเป็นธรรมดาอย่าไปเอามา คิดนึกปรุงแต่งต่ออย่ามาคิดต่อ แล้วก็ปล่อยมันไป เราว่า ถ้านำมายึดแล้วเราก็จะทุกข์ใจ เพราะว่าธรรมานุปัสสนาเห็นทุกอย่างเป็นธรรมดา เห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับลงก่อน อาศัยว่าเกิดดับ ทุกอย่างมันเกิดดับหมด จน เข้าถึงความไม่เกิดไม่ดับ นะเกิดดับมันเป็นสมมติ ตั้งสติรู้ อยู่ภายในกายขณะนี้ เรารู้อยู่ในกายกายไหวก็คืออาการของความเกิดดับ เดี๋ยวทุกขเวทนาความเจ็บความปวด ความชา เกิดขึ้นมันคืออาการของเกิดดับให้เราน้อม น้อมจิตของเรามันเกิดดับ เดี๋ยวจิตคิดนึกปรุงแต่ง เราตั้งดึงกลับมารู้อยู่ที่กายเหมือนเดิม จำไว้แต่อย่าให้มันเพลินกับความคิด มันจะไหล จิตจะส่งออกนอกจิตจะไปรวมความคิดเรียกว่าสติทิ้งกาย ให้ดึงกลับมารู้ที่กาย ก็คิดนึกปรุงแต่งกลับมารู้ที่กาย ความคิดก็เกิดแล้วก็ดับ เดี๋ยวความนิ่งธรรมอารมณ์มันเกิดขึ้น ความนิ่งเราจิตเป็นสมาธิก็รู้ แล้วก็มารู้ที่กาย ไอ้ความนิ่ง หรือว่าอาการที่มันจะเรียกว่าเป็นสมาธิหรือไม่เป็นสมาธิ อย่าไปอยู่กับนาน ถ้าอยู่นาน จิตมันจะทิ้งกายความรู้สึกในกายไม่มีมันจะเข้าสมาธิละเอียดสมาธิละเอียดจิตไม่เห็นความจริง ต้องอยู่ในสภาวะที่ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปเรียกว่าปฐมฌาน ปฐมฌานนี้รับรู้จากภายนอกเสียงได้ยินแต่ว่า เข้าไม่ถึงตัวใจ มีแต่ความรู้อยู่ภายในกาย มันจะเจริญจิต กายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาและธรรมานุปัสสนา อันนี้เป็น สติปัฏฐานสี่ภายใน ว่าจากภายนอกสู่ภายในเรานั่งอยู่เนี่ย กำหนดสติตัวเดียว ให้เกิดความรู้อยู่ภายในกายหลักมีอยู่แค่ตรงนี้ ถ้าไปอยู่ที่จิตนานมันจะทิ้งกายให้กลับมารู้ลงที่กาย บางทีเพลินกับอาการของ ธรรมอารมณ์อาการของ ความนิ่งที่มันเกิดขึ้น หรือความตั้งมั่นของสมาธิที่มากเกินไปมีเข้าสมาธิละเอียด เข้าสมาธิละเอียดร่างกายตัวตนไม่มี ลมหายใจก็ไม่มี คิดนึก ปรุงแต่งไม่ได้ มันเข้าไปพักสมาธิตรงนั้น เมื่อมันถอนออกมาความรู้สึก ที่ลมละเอียดเกิดขึ้นลมหยาบความรู้สึกในกายเกิด สามารถคิดนึกปรุงแต่งได้ตรงนั้นมีกำลังของสมาธิ ให้เอากำลังสมาธิเราเราต้องน้อมจิตของเรา น้อมมาพิจารณากาย แยกกายให้ออก จากสติปัฏฐานสี่ภายในต้องกลับมาสู่ของหยาบพิจารณากรรมฐานสี่สิบกอง ถ้าเราถนัด ธาตุดินน้ำลมไฟ ถนัดอสุภะ ถนัดกสิณ ถนัดลมหายใจเข้าออกอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องน้อมมาพิจารณากายเหมือนเดิม ก็ต้องตีกายให้แตกแยกออกไปสู่ความไม่มีอะไร เห็นถึงความไม่มีอะไรในกายเป็นของว่าง จิตจะได้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในรูปนี้ เรียกว่ากาย เพราะเราเกิดก็เพราะกายนี่แหละ มันสมบูรณ์แบบมาแล้วเนี่ย พอออกมาจากท้องแม่สมบูรณ์แบบแล้วเติบโต เป็นเด็กทารกเด็กเล็กก็เราก็ว่าสวยว่างามว่าน่ารัก พอเป็น วัยรุ่นเราก็ว่าเด็กคนนี้มันดูดี น่ารัก ลงความสวยความงามจนเป็นผู้ใหญ่มันก็เลยหลงกาย มีผัวมีเมีย มีลูกมีเต้า นี่แหละว่าภพชาติ สังสารวัฏแห่งการเวียนตายเกิด มันก็จะเป็นงี้ไม่รู้จักจบสิ้น ท่านต้องพิจารณากายนี้ให้ขาด บางครั้งจะพิจารณาการเดียวก็ได้ เช่น เส้นผมเส้นเดียวก็ได้ ขนเส้นเดียวก็ได้เล็บเล็บเดียวก็ได้ เล็บหรือว่าฟัน บางคนอาจจะพิจารณาฟันในช่องปาก พิจารณาถึงความเป็นปฏิกูลก่อนปากเรานี่ถ้าไม่ล้างมันก็เหม็น ฟัน ถ้าเราไม่ขัดไม่สีมันก็ถูกกัดก่อน ดูสภาพไม่ได้ เราก็คงเห็นในคนที่ สูบบุหรี่ฟันพวกนี้จะเสียหมด บางทีก็เป็นมะเร็ง การพิจารณานั้นจะนึกเอาใช้ความคิดจะปรากฏภาพไม่ปรากฏภาพมีค่าเท่ากัน ฟันมาจากไหนพิจารณาด้วยแยกแยะด้วยปัญญา ก็มาจากอาหารที่เรากิน อาหารมาจากไหนธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ มาปรุงแต่งเป็นอาหารกินเข้าไป มันก็เป็นผลลัพธ์ของเลือด น้ำเหลืองน้ำหนองมาหล่อเลี้ยงกลายเป็นฟันขึ้นมา ฟันที่มันเกิดขึ้นในช่องปากของเราเติบมันก็เจริญเติบโต มีลักษณะ แข็ง นะแต่มันก็ยังต้องสึกต้องแตกเมื่อถึงกาลเวลา ตัวเคี้ยวไปเคี้ยวแรงไป โดนอะไรกระทบแตก ท้ายที่สุดมันหลุดหลุดลงไปไม่เหลือ แล้วก็แตกสลายหายไปไม่เหลือความเป็นฟันอยู่ นี่เราพิจารณาอย่างนี้เราก็น้อมมาพิจารณาสู่ความเป็นฟันใหม่ นี่ยกตัวอย่างของการพิจารณาเรียกว่าเอาสิ่งเหล่านี้สอนจิต เพื่อให้จิตเห็นถึงความจริง แต่ก่อนจิตไม่เห็นถึงความจริงมันก็เลยยึดว่ากายนี้เป็นเรา เห็นความจริงแล้วก็ถอดถอน ความยึดมั่นถือมั่น การพิจารณากายพิจารณาเรียกว่าพิจารณาอาการสามสิบสองมันมีสามสิบสองอาการ ผมผมเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงมันนับได้สามสิบสอง นั่นนะ อายังโขเมกายโยลองไปนับดู มันมีสามสิบสองอย่างร่างกายนี้ประกอบเป็นก้อนกาย เราก็ลองดู สวดมนต์ไปแล้วก็มาดูนึกภาพเอาเราจะถนัดแบบไหน นะ เราถนัดแบบไหนเราอันเอานั่นแหละเป็นกรรมฐาน ทำอยู่เนืองๆพิจารณาเนืองๆครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาท่านไม่ได้เรียนรู้หนังสืออะไร ท่านก็นึกคิดสิ่งเหล่านี้มันไม่มีคำว่าฉลาดหรือคำว่าโง่ คำว่าฉลาดหรือโง่นั้นเป็นภาษาสมมติ เป็นกิริยาของคนที่อยู่บนโลก ที่ถูกคัดแยกกันด้วยมนุษย์เอง มนุษย์จะมีการคัดแยกเองด้วยทิฏฐิมานะ นะทิฏฐิมานะทำให้เกิดการแบ่ง แบ่งกลุ่มคนขึ้นมาแบ่งเราแบ่งเขาทำให้เกิดของคู่ขึ้น นะคนดีคนชั่วคนโง่คนฉลาดอย่างนี้เป็นต้น จริงแล้วคำว่าโง่ฉลาดก็ไม่มีเพราะงั้น มันมี ร่างกายเหมือนกันเราเอาร่างกายเนี่ยมาพิจารณาไม่ได้คิดมาก ไม่ต้องเข้าสมการ ไม่ต้องคำนวณบวกลบคูณหาร มันนึกเอาแค่นั้นเอง นึกก็นึกได้ด้วยทุกคนก็นึกเป็นคนโง่ก็นึกเป็นคนฉลาดนึกเป็น ก็นึกร่างกายว่ามันผุมันสลายมันหายไปแค่นั้นเอง นึกจนมันเป็นชำนาญคนโง่ก็ชำนาญได้คนฉลาดก็ชำนาญได้ ก็จะถอดถอนความโง่ความฉลาดออกจากจิตของเราเป็นคนกลางๆนะคนกลางๆเนี่ยมันมันติดดินนะ มันไม่แบ่งเขาแบ่งเรานะทุกวันแบ่งเขาแบ่งเราก็เพราะทิฏฐิมานะความเห็น มันปรุงแต่งความเห็นความเห็นขึ้นมาทำให้เกิดของคู่ มานะความ ถือตนถือตัวก็ปรากฏขึ้นก็เลยแบ่งเป็น ยึดมั่นถือมั่น โลกนี้ก็เลยวุ่นวายเกิดปัญหา เพราะเราต้องรักษาใจให้เป็นกลางๆมันจะไม่แบ่ง แบ่งข้าง ทุกวันนี้ก็แบ่งข้างโลกตอนนี้เริ่มแบ่งข้างแล้วโลก ยิงกันแล้วนะ เออ ดูข่าวแล้วว่า เห็นถึงความเป็นไปของโลกว่าโลกนี้เป็นอย่างนี้ มนุษย์เราเรียกว่าความพอไม่มี ความพอไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกเกิดขึ้นมันก็เลยยิงกัน นะก็คงจะ ลาม ลุกลามกลายเป็นสงครามโลก แต่ก็เป็นเรื่องของโลกอะเราจะไปใส่ใจถึงเวลาก็ต้องตายทุกคนก็ต้องตายหมดไม่มีใครที่ไม่ตายแต่คำว่าตายนั้นไม่มีตาย สังขารร่างกายว่ากายนี้มันแตกดับเฉยๆมันแตกแยกออกจากสู่ความเป็นธาตุดินน้ำลมไฟแต่จิตนี่ไม่ตาย ไปตามกรรมดีกรรมชั่ว เราถือว่าเราเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาได้มาปฏิบัติสร้างบารมีต่อ โลกมันจะแตกโลกมันจะเกิดสงคราม ถ้ามันเกิดจริง เรา ก็ไปดี นะ ไปดีแน่นอน ครูบาอาจารย์ท่านบอกแต่จะรอดไหมถ้าบางคนก็รอดได้เพราะบุญรักษา ยังไม่หมดอายุขัยก็รอดได้ แต่ถ้าหมดอายุขัยก็ตายเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีใครตาย ถ้าเราปฏิบัติไป พิจารณาความตายอยู่เนืองๆเราไม่กลัวความตาย พร้อมตาย ถ้าตายแล้ว เกิดมาให้มันดีกว่าเก่า แต่ว่าถ้า พิจารณาความตาย จนมันไม่ต้องมาเกิดนี่มันก็ดีกว่า คำว่าดีกว่าเก่า พอเกิดมานี่มันทุกข์ เราพิจารณาชาติความเกิดแก่เจ็บตายมันก็เป็นธรรมะให้เราคิดได้ เราเกิดมาตั้งแต่เด็ก พอเด็กรู้เดียงสาบางคนก็มีความสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์แตกต่างกันออกไป น้อมมาพิจารณา หิว หิวก็ทุกข์ ถ่ายก็ทุกข์ กินกันบางทีก็ พี่น้องเยอะก็แย่งกันกิน ก็ทุกข์อีก หาความพอดีไม่ได้โลกนี้ ไม่มีความพอดี จะให้มันสุขตลอดเวลาไม่มีมีแต่ทุกข์คะเข้าด้วยความสุข แต่ดูแล้วมันคือทุกข์ส่วนใหญ่ เราอยู่ในวัดถ้าดูแล้วกัน ต้องทำนู่นทำนี่ เห็น เห็นข้างนอกเราน้อมมาพิจารณาข้างใน เมื่อวานคนก็มาขอทำงานไม่มีงานทำ โดนหลอกมา มาขอทำงานขอข้าวกิน ถ้าทุกข์เขาเป็นคนจรจัด ไม่มีอะไรแน่นอน อยากมีบ้านก็ไม่มีบ้านมาอยู่ก็หาอยู่หากินไป ชีวิตไม่มีแบบเป้าหมายไม่มีอนาคต จริงๆแล้วทุกคนไม่มีอนาคตทั้งนั้นนะคำว่าอนาคตไม่มีเพราะอะไร ตายไปไปไหนเรายังไม่รู้เลย นี่แหละคำว่าไม่มีอนาคต เราจะบอกคนโน้นไม่มีอนาคตคนนี้ไม่มาคนเราแล้วก็ไม่มีอนาคต เราเราจะคิดว่าบางคนน่ะมีทรัพย์สมบัติ มีหน้าที่การงานมีเงินทองมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมด ก็ไม่มีอนาคตเช่นกัน ถ้าเรายังเพลิดเพลินอยู่กับโลกตายไปจะไปที่ไหนยังไม่รู้เลยอนาคต จะเป็นเปรตหรือกายเป็นสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน หรือจะกลับมาเกิดเป็นคนหรือเปล่าก็ไม่รู้เรากำหนดไม่ได้เพราะเราไม่มีอนาคต เพราะฉะนั้นอย่าประมาท ญาติโยมที่ไม่ได้มาปฏิบัติ ฟังเทศน์หลวงพ่อก็อย่าประมาทว่าเราถึงพร้อมด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่มีอะไรพร้อมหรอก มันมีแต่ความบกพร่องทั้งหมด บกพร่องเราก็ซื้อเสริมเติมแต่งอยู่ตลอดเวลาในนับความบกพร่อง โลกนี้เป็นโลกพร่องสร้างขึ้นมาท้ายสุดก็ต้องเสื่อมสลาย ก็ต้องซ่อมแซมมัน นะเมื่อเราทำ สร้างบ้านหลังหนึ่ง นะ พอสร้างขึ้นมาแล้วสักพักหนึ่งก็ต้องซ่อม ซ่อมจนกระทั่งมันซ่อมไม่ได้ก็ต้องรื้อ รื้อมันออกแล้วก็สร้างมันใหม่เนี่ยวัฏจักรการเวียนตายเวียนเกิดมันก็เช่นเดียวกัน พวกเราเหมือนกันมันก็ต้องเวียนตายเวียนเกิดร่างกายนี้เปรียบเสมือนบ้าน บ้านนี้เมื่อมันถูกสร้างขึ้นมาแล้ว แล้วมันก็เสื่อม มันก็ต้องไปซ่อมให้หมอซ่อม บางคนซ่อมได้บางคนซ่อมไม่ได้ เปลี่ยนชิ้นส่วนด้วย นะเปลี่ยน หัวใจก็มีเปลี่ยนไตก็มี พอถึงเวลาจนซ่อมไม่ได้ก็ต้องแตกสลาย นะ ไอ้แตกสลายนี่มันถูกรื้อออก แล้วก็ต้องถูกมาสร้างใหม่ด้วยตัวกรรมจะเป็นกรรมดีกรรมชั่ว ตกแต่งร่างกายให้มีความแตกต่างกันออกไปเกิดมาใหม่ก็เวียนตายเวียนเกิดอย่างนี้ เนี่ยวัฏจักรของ ของโลก ก็ว่าสร้างซ่อมรื้อวัฏจักรของชีวิตของเราก็คือ เกิด แก่เจ็บตาย วนอยู่เงี้ยเนี่ยวัฏจักร ของโลกและของชีวิตเราก็เหมือนกัน เพราะการทำงานเกี่ยวกับ การสร้างซ่อมรื้อก็จะ เรียกว่าได้เงิน นะ เช่นช่างก่อสร้างนะสร้างบ้าน นะขายวัสดุก่อสร้างนี่ มันขายได้ตลอดเวลานะ เพราะมันสร้างซ่อมรื้อ ถ้าชีวิตคน เป็นหมอก็เกี่ยวกับการเกิด แก่เจ็บตาย เออเนี่ยอาชีพนี้ก็รวย นะเพราะอะไรคนพยายามฝืนความจริงไม่อยาก แก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายก็เลยต้องเสียเงินเท่าไหร่ก็ต้องเสียเพื่อให้ ให้อยู่ได้ นะ เออมันจะเป็นอมตะแต่มันไม่เป็นอมตะ นะความจริงเป็นอย่างนั้น วันนี้พูดธรรมะพอสมควรให้เรานั่งสมาธิ นะไปเรื่อยจนถึงเวลาควรค่อยคลายสมาธิ